ตอนที่สองร้อยสิบไร้การศึกษา ส่วนนี้เป็นของคุณลุงใหญ่และคุณป้าสะใภ้ใหญ่ค่ะ และนี่เป็นอั่งเปาของลุงรองและป้าสะใภ้รอง โจโจยื่นอั่งเปาในมือให้กับทุกคนโดยไม่มีการเลือกรักมักที่ชัง เมื่อเห็นซองอั่งเปาทุกคนต่างก็หันมองหน้ากันด้วยความตกตะลึงนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้รับอั่งเปาตั้งแต่พวกเขาโตเป็นผู้ใหญ่อีกทั้งคนที่ให้ยังเป็นเด็กน้อยอีกด้วย ฉินเลี่ยกุมขมับแล้วมองที่ซองอั่งเปาในมือของเขาพลันรู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เป็นอย่างที่คิดอาจารย์ของเธอนั้นช่างเป็นคนที่ไม่ได้เรื่องเขาหลอกได้แม้กระทั่งเด็กตัวเล็ก ฮ่าฮ่า คุณย่าฉินที่ได้สติกลับมาเธออุ้มหลานสาวสุดที่รักขึ้นมาก่อนจะหอมแก้มเธอแรงๆหือย่าเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลกเลยที่ได้พบกับหนู ความโชคดีทั้งหมดของชีวิตเธอนั้นคงจะหมดไปตั้งแต่ตอนที่เธอพบกับโจโจแล้ว โจโจมองเธอด้วยรอยยิ้มจากนั้นหนูน้อยจับไปที่ใบหน้าของย่าฉินและหอมแก้มพลางเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่ทั้งอ่อนโยนและสดใส คุณย่าก็เป็นสมบัติที่ล้ำค่าของหนูหนูก็โชคดีมากเหมือนกัน สองย่าหลานเอ่ยชมกันอยู่พักหนึ่งหลังจากนั้นโจโจก็ถูกป้าสะใภ้คนอื่นๆแย่งตัวไปแล้ว พวกเธอเข้าใจในทันทีว่าทำไมคุณย่าฉินถึงต้องการหลานสาวเพราะเด็กผู้หญิงคนนี้เอาใจใส่เธอมากกว่าเด็กผู้ชายนั่นเอง ในขณะที่พวกเธอกำลังคิดอยู่นั้นก็เห็นฉินเป่ยเดินลงมาจากชั้นบนแล้วแผ่เสียงตะโกนออกมาคุณปู่คุณย่าคุณลุงคุณป้าคุณพ่อคุณแม่สวัสดีปีใหม่ครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยมีอั่งเปาก็ยื่นกันเข้ามาได้เลยครับ ขณะที่พูดนั้นเขาก็วิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วพร้อมกับยื่นมือไปข้างหน้าด้วยแววตาที่กระตือรือร้น เสี่ยวหลานมองไปที่เขาใบหน้าอันงดงามนั้นเต็มไปด้วยความเฉยเมยสายตาคู่งามนั้นหันไปทางอื่นก่อนจะพูดบางอย่างที่ทำให้ฉินเป่ยรู้สึกเย็นวาบออกมาเธอปฏิเสธว่าไม่มี วันๆเอาแต่ของเงินนี่ก็ปีใหม่แล้วไม่คิดจะให้อั่งเปาพวกเราบ้างหรืออย่างไร อาฉินเป่ยรู้สึกตะลึงรู้สึกว่าตัวเองได้ยินอะไรผิดไป แม่ของเขาพูดว่าอะไรนะใครต้องให้เงินอั่งเปาใครกัน เมื่อเห็นท่าทางของเขาเสี่ยวหลานก็เขย่าอั่งเปาในมือของเธอดูนี่โจโจให้ฉันมาฉันเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วล่ะว่าเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วพวกเราที่อายุมากกันแล้วก็ต้องการเงินอั่งเปามากกว่าจริงๆแกคงไม่อยากให้แม่แก่เร็วหรอกใช่ไหม ฉินเป่ยรู้สึกสับสนเมื่อได้ยินเช่นนั้นเขาก็ส่ายศีรษะทันทีไม่อยาก ถ้าอย่างนั้นก็เอาเงินอั่งเปามาสิเมื่อได้ยินเช่นนั้นเสี่ยวหลานก็มองเขาอยู่เงียบ ฮ่าฮ่า ฉินเป่ยเกาศีรษะของตัวเองแล้วเดินขึ้นไปชั้นบนอย่างไม่รู้ตัวและกลับลงมาพร้อมกับกระปุกออมสินก่อนจะยื่นมันให้เธอ เมื่อเธอรับไปแล้วเขาจึงสติกลับมาก่อนจะมองไปที่กระปุกออมสินด้วยความเสียใจและน้ำตาก็ไหลจากนั้นเขาก็ร้องไห้ฮือ เมื่อได้ยินเสียงจากชั้นล่างคนที่เหลือก็ต่างวิ่งลงมาฉินซีเป็นคนเชื่อคนง่ายเขาถูกพ่อแม่หลอกเอาเงินอั่งเปาไปไม่เพียงเท่านั้นเขายังรู้สึกลึกๆว่าตนนั้นเป็นพี่ชายจะงกกว่าน้องสาวไม่ได้มันเทียบไม่ได้กับน้องสาวของเขาเลยเขาเกือบจะควักเงินที่มีอยู่ทั้งหมดออกมาเลยด้วยซ้ำตอนนี้มีเพียงฉินเอ๋อเท่านั้นที่ตื่นแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เดินลงไปชั้นล่างเขาเป็นเหมือนแม่ไก่ที่กำลังกกไก่อยู่โดยเอาบัตรธนาคารซ่อนเอาไว้ใต้ก้นไม่ว่าใครก็ไม่สามารถเอาเงินของเขาไปได้ ใครอยากจะให้ก็ให้ไปเถอะ ที่ชั้นล่างคุณย่าฉินเอาเงินอั่งเปาที่เตรียมไว้ก่อนแล้วออกมาให้พวกเขาและเสี่ยวหลานก็ได้คืนกระปุกออมสินให้ฉินเป่ยเช่นกัน จึงทำให้เขาหยุดร้องไห้ จากนั้นเขาก็ลากโจโจออกไปวิ่งเล่น ชีฮัวที่กำลังเดินออกจากประตูคฤหาสน์หลังข้างๆมาและเห็นโจโจเข้าพอดีเขาจึงตะโกนเรียกเจ้าหัวโล้นน้อยมานี่สิ เมื่อได้ยินเสียงนั้นโจโจก็หันไปมองจากนั้นก็รีบหันหน้ากลับทันที เขาคือใครกันหรือชินไปหันไปมองก่อนจะย่นจมูกแล้วจ้องมองเขาในต่างหากล่ะที่หัวโล้น น้องสาวของเขาผมยาวแล้ว โจโจตบไปที่ไหล่ของเขาอย่างปลอบใจไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่หกอย่าโมโหไปเลยพวกเราจะไม่ยุ่งกับตัวขาดทุนมันจะกระทบต่อโชคลาภและจะทำให้เราโชคร้าย หนูน้อยพูดด้วยท่าทีที่จริงจังจึงทำให้ฉีหัวที่กำลังอารมณ์ดีอยู่รู้สึกโมโหขึ้นมา เขาสาวเท้าก้าวเข้ามาก่อนที่จะยกคอเสื้อของโจโจจากด้านหลัง สีหน้าของโจโจแข็งทื่อและขาน้อยๆก็เตะเข้าไปทันที ชีฮัวรู้ว่าเธอมีความสามารถเขาเลยไม่ประมาทและได้เตรียมการไว้ตั้งแต่แรกแล้วเขารีบหมุนตัวหลบทันทีช่วงสั้นๆระหว่างที่เธอจะเปลี่ยนขาเพื่อเตะอีกครั้งนั้นเขาก็รีบคว้าขาของเธอไว้ทันที เมื่อขาถูกล็อกเอาไว้โจโจจึงเปลี่ยนมาใช้มือและกำลังจะต่อยเข้าไป ชีฮัวหลบได้อย่างหวุดหวิดเขาเกือบถูกต่อยอัดกำแพงแล้วเชียวเมื่อเห็นเช่นนั้นเขาจึงรู้สึกกลัวขึ้นมาและเมื่อเห็นว่าโจโจกำลังจะลงมืออีกเขาก็รีบพูดออกมาทันทีว่าอย่าอย่าลุงแค่เอาของขวัญมาให้หนูเท่านั้นเองดูสิว่านี่คืออะไร ขณะที่พูดนั้นเขาก็หยิบกุญแจมือสีทองออกมาจากกระเป๋า เมื่อเห็นกุญแจมือรูปหัวสิงโตและหมาป่าสีทองดวงตาของโจโจก็ลุกวาวขึ้นมาทันทีและเธอก็หยุดการเคลื่อนไหวลง เธอยื่นมือเข้าไปหยิบมันครั้งนี้ฉีหัวไม่ได้แกล้งเธออีก เขาส่งมันให้เธอทันที เมื่อเห็นว่าหนูน้อยดีใจก่อนจะสวมกุญแจมือหัวสิงโตและหัวหมาป่าที่ข้อมือทั้งซ้ายและขวาเธอยิ้มจนตาหยีช่างเป็นภาพที่ดูน่าขัน ชอบหรือเปล่า ก็ไม่เลวเลยถ้าหากลุงตัวขาดทุนปล่อยหนูหนูก็คงจะดีกว่านี้โจโจมองเขาและพูดอย่างจริงจัง เมื่อได้ยินเธอเรียกเขาแบบนั้นฉีหัวก็ถึงกับพูดไม่ออก เขาเป็นถึงหัวหน้าทีมเสือในรายชื่อล่าค่าหัวนั้นเขามีค่าหัวถึง หนึ่งพัน ล้านหยวนเลยนะทำไมเด็กคนนี้ถึงเรียกเขาว่าตัวขาดทุนเสียได้ เขาวางเธอลงและพึมพำเบาๆใครอยากจะอุ้มเธอกันตัวก็อ้วนขนาดนี้หนักเป็นบ้าเลย ถึงจะพูดอย่างนั้นแต่มือของเขากลับบีบไปที่แก้มอ้วนๆอย่างรวดเร็ว ทันทีที่เท้าของเธอถึงพื้นโจโจก็กระโดดออกไปห่างเขาถึงห้าเมตรก่อนจะหยิบยันชำระล้างออกมาแปะที่ตัวของเธอก่อนจะถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก เธอนั้นจะเป็นผู้หญิงที่ร่ำรวย ดังนั้นเธอจึงไม่สามารถยุ่งเกี่ยวกับตัวขาดทุนได้ โชคดีที่ฉีหัวไม่มีทักษะในการอ่านใจคนมิเช่นนั้นเธอคงจะโดนเขาตีก้นไปแล้ว นี่เจ้าหัวโล้นน้อยเรื่องที่ลุงบอกหนูไปก่อนหน้านี้หนูได้คิดเกี่ยวกับมันบ้างหรือเปล่าฉีหัวถามเธออีกครั้ง คิดแล้วล่ะโจโจกำลังเล่นกุญแจมืออยู่และพูดโดยที่ไม่เงยหน้าขึ้นมามอง ดวงตาของฉีหัวเป็นประกายทันทีหนูจะไปทำงานกับลุงใช่หรือเปล่า ไม่ไปโจโจส่ายศีรษะหนูคิดแล้วว่าหนูไม่ไปและคุณพ่อของหนูก็ไม่ให้ไปด้วย เพราะมันอันตรายเกินไปและเธอก็ไม่อยากทำให้พ่อของเธอต้องเป็นกังวล เมื่อได้ยินเช่นนั้นฉีหัวก็รู้สึกไม่พอใจเล็กน้อยหนูอายุจะห้าขวบแล้วนะไม่ใช่เด็กสามขวบแล้วทำไมถึงยังเชื่อฟังคำพ่ออย่างนี้อยู่อีกละคนอื่นเขาจะดูถูกหนูเอาได้นะ เมื่อได้ยินที่เขาพูดโจโจก็ย่นจมูกก่อนจะเอียงศีรษะครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งทำไมถึงต้องมีคนดูถูกด้วยล่ะ ผู้ชายที่เป็นลูกแง่ติดแม่กับผู้หญิงที่เป็นลูกแง่ติดพ่อก็ต้องถูกหัวเราะเยาะเป็นธรรมดาชีหัวตั้งใจจะหลอกให้ตกใจเล่น ฮ่าฮ่า แต่กลับไม่คิดว่าจะทำให้โจโจตาลุกวาวขึ้นมาหนูเป็นสมบัติของคุณพ่อหนูเป็นทรัพย์สมบัติของพ่อ เมื่อพูดจบเธอก็กระโดดโลดเต้นกลับเข้าไปในห้องของเธอและยังคงได้ยินเสียงของเธอที่พูดอย่างภูมิใจว่าหนูเป็นสมบัติของพ่อลอยออกมา ชีหัว ต่อให้เธอได้ใบประกาศนียบัตรชั้นอนุบาลก็ยังคงไม่น่าภูมิใจมากเท่านี้ด้วยซ้ำชีหัวไม่คิดมาก่อนเลยว่าคนที่หาต้นกล้าชั้นเยี่ยมเข้ามาในองค์กรมากมายอย่างเขาจะเกลี้ยกล่อมโจโจไม่ได้ เหตุผลเป็นเพราะอีกฝ่ายยังไม่บรรลุนิติภาวะเธอจึงไม่ยอมอ่อนให้กับคำกระตุ้นของเขาเลยแม้แต่นิดเดียว มันน่าโมโหจริงเขารู้สึกเสียใจเล็กน้อย เย่หลิงเฟิงที่เอนกายพิงวงกบประตูอยู่เมื่อเห็นภาพนี้แล้วเขาก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมา เมื่อได้ยินเสียงฉีหัวก็หันไปมองทางต้นเสียงนั้นและมองหน้าเขาด้วยความโกรธเคืองหัวเราะไปเถิดถ้าหาคนมารับช่วงต่อไม่ได้ นายก็ทำมันต่อไปตลอดชีวิตเลยก็แล้วกัน เฮอมาดูกันว่าถ้าถึงตอนนั้นเขาจะยังหัวเราะได้อีกหรือเปล่า หลังจากที่พูดจบเขาก็เดินกลับไปยังคฤหาสน์ของเย่หลิงเฟิงทันใดนั้นเขาก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้และพูดอย่างเคร่งขรึมจริงสิคนที่ทำธุรกิจร่วมกันกับตระกูลเย่และตระกูลต้วนมีเยอะมากเมื่อเร็วๆนี้ได้เกิดความโกลาหลขึ้นในเมืองหลวงงอและนายกเทศมนตรีก็กังวลจนไม่หลับมาหลายวันแล้วเรื่องนี้มาถึงตัวแล้วทุกอย่างขึ้นอยู่กับนายการที่นายทำแบบนี้ไม่รู้ว่าจะต้องทำให้บริษัทอีกมากมายแค่ไหนที่ต้องล้มละลายลง เมื่อได้ยินเช่นนั้นเย่หลิงเฟิงกลับไม่สนใจและทันใดนั้นเขาก็เผยรอยยิ้มที่เย็นชาออกมา ถ้าอย่างนั้นก็ให้เขาอดหลับอดนอนไปอีกสักสองสามวันสิ เพราะเรื่องนี้มันเพิ่งจะเริ่มต้นเอง